สวัสดีครับทุกคนในวันนี้ผมก็จะมารีวิวพัสดุเอ่อกล่องพัสดุที่มีรถอยู่ข้างในนะ มาแกะกันเลยว่าเขาจะห่อดีไหมผมก็แอบแกะมาแล้วแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีของแถมไหม ไม่มีนะ มาเรามาดูโอ้ยเขาเขาแปะกาวไว้อ่ะ เออเออได้เลย
เจอยัง
นี่ก็จะเป็นเอ่อ Suzuki Swift นะ ก็มาแกะเอ่อตัวรถเอ้ย มาแกะเอาตัวรถออกมาดูกันดีกว่านะ
ไม่นะของ ร้านนี้แจกเหรียญจ้ะ ร้านนี้
นี่นะทุกคนก็จะเป็นเอ่อที่ทำไมอันนี้มันร้อยเก้าเก้าเองอะ โคตรถูกเลยร้อยเก้าเก้าเอง นี่ก็จะเป็นรถ Suzuki Swift นะ นี่คือตอนราคายังไม่ขึ้น เรามาแกะตัวรถออกมาดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึง โอ้เขาห่อมากับเชชชู่ด้วยนะ คนขายเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เอ่อจิรายุ จิรายุติติพุตรงเอ้ย จิจิพัตรงนะทุกคนถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูตัวรถกันเลยดีกว่านะ ว้าวนี่นะตัวรถเป็นสีแดงเข้มๆเลยนะ Suzuki Swift เปิดตรงนี้ได้ด้วยเปิดฝากระโปรงหลังได้ นะผมก็จะประมาณนี้นะ ด้านท้ายไอ้ด้านล่างเขียนว่าโทมิก้า มีซีทูมี่ Suzuki Swift made in เวียดนาม เป็นเอ่อแบบที่สามสิบหก แล้วก็เป็นหนึ่งต่อหกสิบสี่เป็นรุ่นตัวสองพันสิบนะ นี่โคตรสวยเลย กล่องมันก็จะประมาณนี้นะ มันก็ไม่น่ามีอะไรเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย